สวัสดีครับพบกันนะครับกับแกะกล่องแคมป์นะครับ วันนี้เรามี สินค้าชิ้นใหม่มานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้จริงๆมาได้ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ <laughs> แต่ยังไม่มีเวลาแกะนะครับ อันนี้นะครับโอ้โหเขา packing มาดีเหมือนกันนะครับมีกระดาษห่อชั้นหนึ่งนะครับ ผมซื้อมาสองตัวนะครับแต่เดี๋ยวเรามา ดู ดูกันตัวหนึ่งก่อนนะครับ มันคือ ทันทันทัน มันคือเก้าอี้นั่นเองนะครับผม อ๋อ นี่นะครับ เป็นเก้าอี้อะไรเอ่ย แกะยากจัง อ่า ห่อมาหลายชั้นเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ เป็นเก้าอี้ Coleman นะครับผม แต่ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ อ่า ปึ๊บก็จะมี ถุงกับ คู่มือนะครับผมมาให้นะครับ ทิ้งไปก่อนนะครับ อ่าอันนี้นะครับ ก็ เป็น Coleman รุ่น folding compact chair นะครับ ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับที่เขา ทำกับยี่ห้อ Urban Research นะครับ นี่นะครับ Urban Research Buyer Select นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวพิเศษนะครับ ปึ๊บนะครับพอดีผมเห็นสีสวยดีนะครับ คือตรงเนี้ย อ่าเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้แบบ สกรีนเข้าไปนะครับผมโลโก้แบบสกรีนเนาะ ก็มีป้ายราคานะครับผม ป้ายราคาอันนี้ก็เหมือนรุ่น Coleman ปกติทั่วไปครับผมแต่สีเขาจะสวยกว่านะครับ คืออลูมิเนียมตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำเนาะนะครับ ป้ายตรงนี้ก็มีปกตินะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ อ่า ป้ายก็มีปกตินะครับ สินค้าเป็น made in China นะครับผม ของจีนเนาะนะครับ อ๋อ แล้วก็เขาก็จะมี ปั๊ม สกรีนด้านหลังนะครับ อ่า สกรีนชื่อรุ่นนะครับ Compact Folding Chair นะครับ lot number เท่าไหร่นะครับผม อ่า แล้วก็เป็นสินค้า collab นะครับผม ชื่อคนที่ collab ก็ Urban Research นะครับ ร่วมมือกันนะครับผม นะครับ แต่เดี๋ยวผม เรามาเทียบกับ ตัวที่ผมมี ที่เป็นรุ่นธรรมดาเนาะแต่เป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นข้อแตกต่าง อ่า เรามาต่อกันนะครับผม ด้านซ้ายนะครับจะเป็นตัวสีเขียวปกตินะครับ ส่วนด้านขวาเป็นตัว ที่เขา collab นะครับผม ทีนี้เราข้อแตกต่างหลักๆก็คือที่เห็นชัดก็คืออ่าหนึ่งคือ ตัวโครงนะครับอ่าตัวโครงเนาะเป็นสีอันนี้เขาจะเป็นสีดำนะครับ ตัวพนัก ที่วางแขนนะครับ ที่เท้าแขนนี้เขาจะเป็นสีดำนะครับ แต่ตัวปกติจะเป็นไม้นะครับ แล้วก็สีผ้านะครับ อ่าสีผ้า อันนี้จะเป็นสีเขียวโอลิฟนะครับ แต่อันนี้จะออก สีเขียวเข้มๆหน่อยนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าสีอะไรนะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ ถ้าเป็นตัวปกติเขาจะเป็น โลโก้แบบปักนะครับโลโก้แบบปัก แต่ถ้าเป็นตัว อ่าเป็นตัว Urban นี่ จะเป็นตัวสกรีนนะครับอ่าครับ ก็ ส่วนด้านหลังนะครับเอ่อความสูงความสูงเท่ากันหมดเลยนะครับผม อ่าด้านหลัง ตัวนี้ก็จะมีสกรีนตรงนี้มาเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวปกติไม่มีนะครับผม เดี๋ยวผมวัดความสูงความสูงให้ดูนะครับอ่า ความสูง เวลานั่งนะครับอยู่ที่ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเซนนะครับผมความสูงจากพื้นนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกเซนนะครับ ความกว้างของเก้าอี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเซนนะครับผม ส่วนความสูงนะครับออยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดเซนนะครับ ผมว่าใช้ดีนะครับเวลาเราเอาไว้พกติดรถอย่างเงี้ยครับ เบาๆนะครับสองตัวนะครับมีโต๊ะตัวหนึ่ง นะครับไปแคมปิ้งไป one day trip อะไรอย่างเงี้ยครับ ได้เลยนะครับ อ่าอ๋อแล้วก็ผมจะบอกตรงนี้นะครับเวลาใช้ไปแล้วมัน ตีนตุ๊กแกมันชอบ ไม่ติดแล้วนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับไม่ซีเรียสอะไรนะครับผม สำหรับสีดำนะครับผมว่า เอ่อถ้าใช้ไปแล้วมันจะลอกไหมครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลอง ดูการใช้งานอีกทีนะมันจะถลอกไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม อ๋อมีตรงนี้อีกทีหนึ่งตรงที่เขา เป็น รอย หมุดที่ต่อนะครับ พอใช้ไปแล้วมันก็จะด้านนะครับ <laughs> อันนี้ยังใหม่อยู่มันจะเงาเงาอยู่นะครับ แต่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆแล้วครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะ ด้านๆนะครับผมนะครับ มันจะด้านไปเลยนะครับ แต่ไม่ซีเรียสอะไรครับ โอเคนะครับ ไว้เป็นทางเลือกกับให้กับเพื่อนๆนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยนะครับ แต่นี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ประมาณ สามพัน สามพันสองร้อย ประมาณนี้ครับ แล้วแต่ร้านนะครับ ลองดูครับผมใน Shopee มีนะครับ ในเว็บเพจ ในเพจ Facebook ผมก็เห็นมีขายอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ